พาดูเทคนิค Recovery สุดปังปุริเย่มาติดตามกันค่ะ หัวเรื่องก็บอกแล้วค่ะว่าเป็นเทคนิคของการฟื้นตัวแบบปังๆ เรียกว่าถ้าเราซ้อมแข่งเร็วได้ไม่ทันเพื่อน อึดได้ไม่ทันเพื่อน บอกเลยค่ะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ดีไม่ดีอ่ะคุณชนะเพื่อนได้กับการ Recovery นะคะ มาดูกันค่ะว่าการ Recovery นั้นสำคัญยังไง แล้วเรามีเทคนิคหมอเมย์มีทริคต่างๆ มาให้ในวันนี้อะไรบ้าง กลไกการฟื้นฟูร่างกายนะคะ หรือว่ากลไกการ Recovery เนี่ยนะคะ มันเป็นการที่ทำให้ร่างกายเนี่ยได้ซ่อมแซมทั้งสภาพร่างกายนะคะ เนื้อเยื่อต่างๆนะ เอ็นต่างๆ ซ่อมแซมสภาวะจิตใจด้วย ในวันที่เราซ้อมอย่างหนักหน่วงเราอาจจะต้องการการสู้ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองระดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยการฟื้นฟูมีความสำคัญ การ training นะคะ ร่างกายจะต้องบาดเจ็บเนาะ แล้วก็ซ่อมแซม การที่เรากินโปรตีนเข้าไป การที่เราพักผ่อนอย่างเพียงพอ เนื้อเยื่อเซลล์กล้ามเนื้อนะคะ จะเกิดการฟื้นตัวซ่อมแซม แล้วก็แข็งแรงขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็อดทนขึ้น แล้วทำไมเราจะต้อง recovery ล่ะ เราซ้อมไปเรื่อยๆเลยไม่ได้เหรอ เราเพิ่มระยะไปเรื่อยๆ เพิ่มความหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า เซลล์ต่างๆนะคะ เขาต้องการการพักแล้วก็ซ่อมแซม ทำไมเราถึงจะต้อง recovery เพราะว่าเราจะรู้สึก fresh ขึ้น ถูกไหมเราได้นอนพัก เราได้กินเต็มที่ เราก็จะ fresh ขึ้น เซลล์ต่างๆ ที่ผ่านการใช้งานอย่างหนักก็จะเป็นได้รับการเติมพลังนะคะ สภาพร่างกายของเรา สภาพจิตใจของเราก็จะพร้อมที่จะ train ได้หนักขึ้น แล้วก็มากขึ้นใน session ถัดๆไป การฟื้นตัวหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่า อ๋อ วันนี้เป็นวันพักของฉันนะ เป็น rest day โอเค นอนดู Netflix นอนคว่ำดู Netflix กับโทรศัพท์ หรือว่านอนคว่ำดูกับคอมพิวเตอร์ การวันพักนะคะ วันพักไม่ใช่วันที่เราจะหยุดเฉยๆ ทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ตามไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ อย่าข้ามการ cool down นะคะ การ cool down หรือว่าหลังจากที่เรา session การออกกำลังกายของเราเสร็จแล้ว การผ่อนอัตราการเต้นหัวใจลดลงนะคะ แล้วก็การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ใช้มานะคะ ช่วงที่เราใช้กล้ามเนื้อเสร็จใหม่ๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะมีเลือดแล้วก็มีของเสีย มีความอุ่นอยู่ในตัวกล้ามเนื้อ ถ้าเรายืดในช่วงนั้นน่ะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเรียงตัวได้สวยแล้วก็คืนความยาวกลับมานะคะ แล้วก็ไม่ตึงตัวหลังจากที่เรากลับไปนั่งทำงาน ใครหลายๆคนเนี่ยชอบบอกว่า อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยกลับไปยืด หลังจากที่วิ่งตอนเช้าค่อยกลับไปยืดตอนกลางคืน กล้ามเนื้อมันหดรัดตัวไปหมดแล้วค่ะ ดังนั้นอย่าลืมว่า cool down สำคัญยืดเหยียดให้เสร็จหลังจาก session การออกกำลังกายนั้นๆ อย่างที่สองค่ะ เราจะใช้วิธีการยกขาสูงหรือ elevation นะคะ อาจจะเป็นการนอนแล้วก็ยกขาให้สูงขึ้นเพื่อให้เลือดที่คั่งตรงบริเวณเท้าเนี่ยค่ะ หรือตรงบริเวณน่องไหลกลับเข้าสู่หัวใจเพื่อลดการบวม เพื่อ wash out พวก lactic acid หรือว่าของเสียที่คั่งอยู่ในกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยล้าน้อยลงแล้วก็เกิดดอมน้อยลงได้ด้วย อย่างที่สามค่ะสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการดื่มน้ำแล้วก็การเติมพลังงานเข้าสู่ร่างกายนะคะ หลังจากที่เรา training จริงๆแล้วน้ำเราจะต้องเติมระหว่างทางการ training แน่ๆอยู่แล้ว ในส่วนการเติมพลังงานหลังจาก training นะคะ ควรจะต้องมีพวกคาร์โบไฮเดรตลงไปร่วมกับโปรตีนที่เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า amino acid ต่างๆ ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวยกตัวอย่างเช่น บี ซี เอ เอ หรือว่าเป็นเวย์โปรตีนนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้กันอยู่แล้ว ซึ่งพวกนี้ช่วยให้การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือเรื่องของการนอน นอนกันกี่ชั่วโมง และนอนเข้านอนกันกี่โมงกันคะ จริงๆแล้วเนี่ยการนอนคือการชาร์จแบตที่ดีที่สุดเลย การนอนเราควรจะเข้านอนก่อนเวลาที่เราอยากจะนอน สามสิบ นาที และควรนอนในเวลาที่ ก่อน สี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มถึงตีสองเป็นเวลาที่ growth hormone หลั่งออกมาเพื่อให้ร่างกายเราซ่อมแซม จริงๆแล้วมันลดลงตามวัยอยู่แล้ว แต่เรายังคงต้อง สร้าง growth hormone นะ สร้างปัจจัยต่างๆ เพื่อให้ร่างกายเราสร้าง growth hormone ได้เต็มที่ เพื่อให้ซ่อมแซมเนื้อเยื่อของเราที่อักเสบ แนะนำว่าลองเข้านอนตอนสักสามทุ่มครึ่ง เพื่อให้หลับสนิทได้ในช่วงตั้งแต่สี่ทุ่มเป็นต้นไป สำหรับคนทั่วไปหมอเมย์ก็แนะนำให้นอนสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แต่ แปด ชั่วโมงคือกำลังดีสำหรับวันที่เรา training มาหนักๆ สำหรับนักกีฬาบางคนที่ต้องการความเป็นเลิศอย่างมากนะคะ เขาอาจจะต้องการการนอน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว อย่างที่ห้าค่ะ เป็นเหล่าบรรดาอุปกรณ์และผองเพื่อนทั้งหลายของพวกเราที่รู้ๆกันอยู่ว่า เราต้องรักมันมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง foam roller นะคะ ที่ช่วยในการนวด self massage ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่มีความตึงตัว ในแต่ละบริเวณของกล้ามเนื้อนั้นนะ ก็จะต้องการ ความเขาเรียกว่าความเหมาะสมของอุปกรณ์ที่แตกต่างกันค่ะ ไม่ได้หมายถึงว่าเพื่อนๆจะต้องมีทุกอย่างนะคะ แต่หมอเมย์จะแนะนำว่าอย่างเช่น foam roller อาจจะเหมาะกับต้นขาด้านหน้า แล้วก็ลูกบอลแบบนี้อาจจะเหมาะกับช่วงของสะโพกมากกว่าเนาะรวมถึงลูกบอลเล็กๆนะคะ ไซส์ที่เล็กลงมาก็จะเหมาะกับฝ่าเท้าหรือเอ็นฝ่าเท้าเนาะ รวมถึงพวก roller แบบนี้ก็อาจจะเหมาะกับบริเวณบ่าแล้วก็คอได้ดีกว่ากัน ดังนั้นจริงๆแล้วสายอุปกรณ์ถ้าชอบก็ไม่ ไม่ผิดที่จะหาไว้แล้วก็มีไว้ก็ใช้มันด้วยนะคะ เทคนิคสุดท้ายค่ะที่สมัยตอนวิ่งก้าวเบตงแม่สาย พวกเราก็ดูแลพี่ตูน มีถังน้ำมีไอซ์บาธนะคะ การใช้ความเย็นสามารถลดการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ ถึงแม้ว่าจะมีกระแสที่แตกต่างไปว่าจริงๆเราไม่ควรจะใช้ความเย็นเลย เราต้องการการ inflammation ให้ร่างกายของเราได้ healing แต่ ในมุมมองที่เราใช้จริงเนี่ยหมอเมย์คิดว่าการที่เราลดความอักเสบหรือลดอาการปวดด้วยความเย็นชั่วระยะหนึ่ง สามารถลดความปวดได้ แต่เราไม่ถึงกับขจัด inflammation ออกไปได้หมดอยู่แล้ว นั้นการอักเสบเล็กน้อยในเซลล์ยังคงอยู่นะคะ เราก็กลับไปกินอาหารที่ดี ดื่มน้ำให้เต็มที่เติมเกลือแร่รวมถึงนอนหลับพักผ่อน แล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้นะคะ เพื่อเป็น เทคนิคในการ recover นะคะจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการใช้ไอซ์บาธได้ตลอดเวลา การใช้ไอซ์บาธแนะนำให้ใช้อุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะคะ ในระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่าที่ทนได้นะ ในสถานการณ์ที่เราไม่มีไอซ์บาธจริงๆ เราอาจจะใช้ ice bag หรือว่าอาจจะใช้ ice pack ก็ได้ เพื่อลดอาการอักเสบหรืออาการ บาดเจ็บของบริเวณต่างๆ เพื่อชะลอนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้ามันจะเกิดการดอม หรือว่ามันจะยังเป็นไม่มาก มันจะไม่เป็นหนักเท่าไหร่ และแล้ว Recovery Trick สุดปังปุริเย่ของเราก็ได้บอกเพื่อนๆไปหมดแล้ว นี่ไม่เหลือเทคนิคเลยนะเนี่ย จะบอกว่าเพื่อนๆที่ฟังแล้วนะคะ ลองนำไปใช้ดูนะ ทั้ง คูลดาวน์ให้เต็มที่นะ พักผ่อนนอนให้ดี ดื่มน้ำ ดื่ม เกลือแร่ แล้วก็รวมถึงสารอาหารที่ดีหลังจากการออกกำลังกาย แล้วก็อุปกรณ์เพื่อนรักต่างๆของพวกเราก็พกไว้ติดตัวไว้นะคะ เวลาจะไปไหนก็ยืนรอเพื่อนนาน หรือว่าระหว่างนั่งแชทกับเพื่อนก็เอามาคลึงเอามานวดได้นะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ Ice Bag Ice Pack สามารถช่วยลดอาการบาดเจ็บได้จริงๆ แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะคะกับเทคนิคแล้วก็สาระดีๆ ฝากกดไลค์เพจ May Clinic คลินิกนักวิ่งโดยหมอเมย์นะคะ เป็นคลินิกวิ่งที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ดูแลแค่เรื่องวิ่ง เราดูแลเรื่องปวดทุกสิ่งอย่างที่เพื่อนๆมีได้จากกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงฝากกด subscribe YouTube Channel May Clinic Channel ให้พวกเราด้วย มีคำถามสงสัยอยากได้คอมเมนต์อยากได้เทคนิคดีๆ ก็ ทักกันเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ inbox กันเข้ามานะคะ มีเรื่องราวดีๆ หมอเมย์ก็จะนำมา เพิ่มเติมแล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆ วันนี้หมอเมย์ไปแล้ว สวัสดีค่ะ